ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับร้านวาล์วดับเพลิงนะครับ วันนี้นะครับอ่าวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับเป็นในส่วนของมีดพับนะครับมีดเดินป่านะครับมีดไซล่านะครับท่านใดนะครับที่กำลังตามหามีดนะครับอ่าเล็กพกพาสะดวกนะครับคมกริบนะครับ ก็แนะนำตัวนี้ได้นะครับสำหรับอ่ามีดเดินป่าสามารถพับได้ลักษณะทางภาพแบบนี้เลยนะครับสามารถพับได้กางได้นะครับอ่าแล้วก็มีอ่าตัวนะครับอ่าเหน็บตรงช่องเข็มขัดคาดเอวอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถพกพาได้สะดวกนะครับ อ่าคมกริบแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจมีดนะครับจับกระชับมือนะครับมีดสั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่าเป็นอุปกรณ์เดินป่านะครับอ่าก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ อ่าราคานะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรวมส่งฟรีนะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทรวมส่งฟรีนะครับผมอ่าหากหากท่านใดนะครับอ่านี่คือราคาโอนนะครับแต่หากท่านใดต้องการเก็บปลายทางนะครับบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่าโอเคนะครับสนใจสั่งซื้อนะครับติดต่อที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สามารถแอดไลน์อ่าสั่งซื้อได้นะครับผมครับ